เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 839 เข้าสู่ส่วนลึกของป่าฝนเพียงลำพัง อย่าถามมากเลย เจ้าหน้าที่สถานทูตจีนดึงแขนซูเย่มาแล้วกระซิบบอกที่เหลืออีก 500,000 กล่องถูกผู้มีอิทธิพลของบราซิลแทรกแซงเอาไปแล้ว พวกเขาก็ต้องการเก็บไว้ช่วยชีวิตตัวเองถามไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกกลับกันมันจะกลายเป็นการปลุกระดมการต่อต้านของผู้มีอิทธิพลพวกนั้นแทน เวนเอ้ยสารเลวพวกนี้ ซูเย่สบทอย่างโกรธเกรี้ยวประชาชนจะตายกันแล้วยังทำเรื่องชั่วแบบนี้อยู่อีก รีบเอายาไปเถอะหน้า เจ้าหน้าที่สถานทูตจีนส่ายหน้าดึงซูเย่ไปรวมกับทีมแจกจ่ายยา ในวันเดียวกันยาถูกส่งไปยังหลายหมู่บ้านที่ติดเชื้อผู้ป่วยติดเชื้อได้รับยากันทั่วหน้า วันถัดมา หลังจากการติดตามและตรวจสอบ 24 ชั่วโมงหลังจากจ่ายยาทุกคนก็พบว่าผู้ป่วยอาการสาหัสล้วนกลับมามีอาการไม่รุนแรงและผู้ป่วยอาการไม่รุนแรงคงตัวอยู่ในระดับที่ดีไม่มีใครแสดงสัญญาณของอาการที่ทรุดลง ในขณะเดียวกันจำนวนของผู้เสียชีวิตในพื้นที่แพร่ระบาดลดต่ำลงจาก 3,000 คนในเมื่อวานนี้เหลือเพียง100 คน ข้อมูลของการติดตามเผยแพร่ออกไป ประชาชนทุกคนในพื้นที่แพร่ระบาดรู้สึกโล่งใจทันที เชื้อถูกยับยั้งได้ทันเวลาพอดี โชคดีที่มีเหรียญฮัวชิงเวินแคปซูลไม่เช่นนั้นสถิติผู้เสียชีวิต 3,000 คนของเมื่อวานเพียงวันเดียวคงจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องการแพร่ระบาดของเชื้อคงไม่อาจหยุดยั้งได้ ในพื้นที่แพร่ระบาด เหล่านักข่าวนานาชาติรีบส่งรายงานสถานการณ์ไปทางข้อความ เพียงครู่หนึ่งสื่อใหญ่ก็ได้เผยแพร่รายงาน ยาวิเศษจากประเทศจีนช่วยชีวิตผู้คน เหรียญฮัวชิงเวินแคปซูลศัตรูตัวฉกาจของโรคระบาด ยาจีนจากประเทศจีนรุ่งโรจน์เหรียญฮัวชิงเวินแคปซูลยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ในรายงานข่าวเหล่านี้บทบาทสำคัญของเหรียญฮัวชิงเวินแคปซูลในพื้นที่แพร่ระบาดถูกระบุไว้อย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันก็เผยแพร่สถิติทั้งหลายจากการติดตามก่อนและหลังการใช้ยาในพื้นที่ระบาด ในสถิติยอดผู้เสียชีวิตที่ลดลงอย่างยิ่งยวดได้ดึงดูดความสนใจจากทั่วโลก ยอดผู้เสียชีวิตจาก 3,000 ลดเหลือไม่ถึง100ในวันเดียว นี่มันยอดเกินไปหรือเปล่า คิดไม่ถึงเลยว่าสรรพคุณของยาจีนจะเห็นผลชัดมาก ยาจีนดีขนาดนี้เลย เป็นเวลาอยู่ครู่หนึ่ง ที่ชาวเน็ตทั่วโลกล้วนตกตะลึงไปกับผลลัพธ์ของยาจีน อีกด้านหนึ่งประเทศจีน ตอนนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหมว่ายาจีนของเราดีแค่ไหน ดีไม่ดีไม่รู้ถามตัวเองดูว่าของพวกแกดีได้เท่ากันหรือเปล่า สรรพคุณของเหลียนหัวชิงเวินแคปซูลดีขนาดนี้เลยเหรอฉันต้องรีบไปซื้อมาตุนสัก 2-3 กล่องแล้วถ้าการแพร่ระบาดคุมไม่อยู่อย่างน้อยจะได้มียากิน บราซิลอย่างเดียวก็ล่อไปล้านกล่องแล้วประเทศอื่นคงจะหาโอกาสมาสั่งล่วงหน้าแน่ไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะซื้อตอนไหน พื้นที่แพร่ระบาด เมื่อเห็นรายงานข่าวจากสื่อใหญ่ผ่านโทรศัพท์เห็นความร้อนแรงของแพทย์แผนจีนบนทวิตเตอร์อีกครั้งเหล่าตัวแทนแพทย์แผนโบราณ จากหลากประเทศล้วนโกรธแค้น โดยเฉพาะตัวแทนแพทย์แผนมายาโบราณ ปาลกา ต้องรู้ด้วยว่า นี่ควรจะเป็นแผ่นดินบ้านเกิดของเขา เดิมทีเขาต้องการใช้ความได้เปรียบจากสภาพอากาศภูมิประเทศประชาชนพร้อมด้วยความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเพื่อบทขยี้ซูเย่ แต่ใครจะไปคิดว่า หลังจากมาถึงที่แห่งนี้แผ่นดินบ้านเกิดของเขากลับกลายเป็นถิ่นของซูเย่ สถานการณ์นี้ทำให้เขาหัวเสียเป็นอย่างยิ่ง เพราะอะไร แผ่นดินของเขาทำไมถึงได้ถูกซูเย่แย่งชิงไป ซูเย่เบื่อเกินกว่าที่จะให้ความสนใจกับความคิดของคนเหล่านี้ ในเวลาเช่นนี้ชีวิตของผู้คนแขวนอยู่บนเส้นได้ชนะหรือแพ้เป็นเพียงเรื่องรอง ด้วยการเตือนของเจ้าหน้าที่สถานทูตจีนจึงได้ชำเลืองมองดูรายงานเล็กน้อยทว่าไร้ซึ่งสีหน้าแห่งความสุขกลับขมวดคิ้วเป็นใบหน้าอันแข็งทื่อ ถึงเหลียนหัวชิงเวินแคปซูลจะลดผู้เสียชีวิตได้แต่จำนวนของผู้ติดเชื้อก็ยังเพิ่มขึ้นไม่ได้หยุดนิ่งเลยสักนิด ต้องรีบหาทางกำจัดเชื้อ แต่ยังไงก็ตามวิธีที่ดีที่สุดสำหรับโรคประหลาดนี้ต้องเป็นอะไรกันแน่ เมื่อลองคิดดู ซูเย่นึกขึ้นได้ถึงเชื้อตัวเล็กในดินแดนภูผามหานที ขณะนั้นสมุนไพรกำจัดเชื้อถูกพบอยู่ในแหล่งกำเนิดของเชื้อ ถ้าสมุนไพรที่ใช้ในเหลียนหัวชิงเวินแคปซูลถูกทดแทนด้วยสมุนไพรท้องถิ่นสรรพคุณจะดีขึ้นไหมนะ คิดได้เช่นนั้นดวงตาของซูเย่ก็เป็นประกาย เนื่องจากมีเพียงวัตถุดิบท้องถิ่นเท่านั้นที่จะเหมาะสมกับชาวท้องถิ่นผลลัพธ์เองก็คงจะดีกว่า อย่างน้อยก็คงดีกว่าวัตถุดิบจากผืนน้ำและแผ่นดินจีนอันห่างไกล ซูเย่รีบมุ่งหน้าไปยังห้องประชุมของฐาน ขณะนี้โคเบิลกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้เข้าประชุมกับทีมแพทย์จากทั่วโลก ด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อประธานาธิบดีบราซิลยังคงจงใจปิดบังการแพร่ระบาดสุดท้ายประชาชนบราซิลจึงหวังว่าประธานแพทยสมาคมโลกโคเบิลจะสามารถนำพาประเทศยืนหยัดต่อสู้กับโรคระบาดได้ ด้วยเหตุนี้โคเบิลจึงกลายเป็นผู้ตัดสินใจในพื้นที่ระบาด ค้นพบอะไรแล้วหรือ พอเห็นซูเย่โคเบิลที่อยู่ระหว่างการประชุมลุกขึ้นทันทีมองซูเย่ด้วยสีหน้าอันเต็มไปด้วยความคาดหวัง เปล่าครับ ซูเย่ส่ายหน้า ในห้องประชุมสีหน้าของทุกคนมัวหมองลงอย่างไม่อาจห้ามได้ ผมอยากจะขอเข้าไปในส่วนลึกของป่าฝนครับ ซูเย่แจ้งอย่างตรงไปตรงมา ทำไมล่ะ โคเบิลผงะขมวดคิ้วถามส่วนลึกของป่าฝนเป็นต้นตอของเชื้อมีอันตรายซ่อนอยู่มากมายคุณจะเข้าไปทำอะไร หาสมุนไพรครับ ซูเย่ตอบมีความเป็นไปได้สูงว่าต้นตอของเชื้อจะมีสมุนไพรที่สามารถกำจัดเชื้อได้ตอนนี้มันแพร่ระบาดรวดเร็วเกินไปแล้วครับดูไม่มีท่าทีที่จะค้นพบหนทางรักษาได้ในเวลาสั้นๆและผมมั่นใจว่าสามารถหาสมุนไพรที่ดีกว่าเหลียนฮัวชิงเวินได้ครับ คุณแน่ใจนะ โคเบิลถามด้วยความประหลาดใจ ทุกคนในห้องต่างจ้องซูเย่ตาไม่กระพริบ เหลียนฮัวชิงเวินแคปซูลถูกเรียกว่ายาวิเศษกันอย่างลับๆในหมู่ของพวกเขาซูเย่จะสามารถหาอะไรที่ดีกว่านี้ได้อีกหรือ นั่นหมายความว่ามีโอกาสในการรักษาใช่ไหม แน่ใจครับ ซูเย่พยักหน้า ได้ โคเบิลตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ตั้งแต่รับหน้าที่รับผิดชอบพื้นที่ระบาดเขาเองก็หัวหมุนอยู่กับสองตำแหน่งใหญ่ และในเมื่อไม่มีหนทางที่ดีกว่าแล้วจริงๆหากซูเย่มั่นใจก็ให้เขาลองดู ฉันจะส่งคนไปด้วยพวกเขาช่วยรักษาความปลอดภัยให้คุณได้ คนในห้องประชุมของโคเบิลเอ่ย ไม่จำเป็นครับ ซูเย่ส่ายหน้าปฏิเสธผมไปคนเดียวจะสะดวกกว่าผมมีวิธีดูแลตัวเองได้ครับคนเยอะเกินไปจะกลายเป็นว่าผมต้องดูแลพวกเขาแทน พูดจบก็หันหลังแล้วจากออกมา เห็นเช่นนั้นนักข่าวในพื้นที่ระบาดจึงรีบตามไปหลังจากได้ยิน เขาไม่ได้ติดตามซูเย่เข้าไปป่านเพียงแค่ถ่ายภาพของซูเย่ที่กำลังเข้าป่าฝนด้วยตัวคนเดียวจากรอบนอกฐาน เมื่อซูเย่หายเข้าไปในส่วนลึกของป่าก็รีบเริ่มเขียนรายงานเนื้อหาข่าวทันที ในเวลาไม่นาน ข่าวหนึ่งพลันปรากฏขึ้นมาบนทวิตเตอร์ ข่าวด่วน เพื่อตามหาสมุนไพรที่สามารถแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดนี้ซูเย่เลือกที่จะเข้าไปในส่วนลึกของป่าฝนเพียงลำพังโดยไม่สนว่าในป่าจะมีอันตรายซ่อนอยู่หรือไม่ เขายอมเสี่ยงที่จะติดเชื้อโดยไวรัสชนิดนี้ด้วยการตัดสินใจอย่างกล้าหาญเช่นนี้น่านับถือยิ่งนัก เพียงแค่พาดหัวข่าวก็ดึงความสนใจของชาวเน็ตเข้ามาได้นับไม่ถ้วน เนื้อหาข่าวใต้พาดหัวซึ่งถูกเขียนโดยนักข่าวคนนี้น่าหดหู่เป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะภาพแผ่นหลังของซูเย่ที่เข้าไปในป่าคนเดียวยิ่งทำให้หัวใจของผู้คนสั่นไหวอย่างรุนแรง เข้าไปในป่าฝนเพียงลำพังช่างกล้าหาญอะไรเช่นนี้ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คนไม่เกรงกลัวกระทั่งอันตรายหรือความตาย ในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมแพทย์แผนจีนถึงได้สืบทอดกันมาหลายพันปีพวกเขาเป็นหมอที่แท้จริงเป็นผู้ที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยชีวิตคนอื่น นี่แหละคือสิ่งที่หมอควรจะเป็นหมอปัจจุบันเอาแต่นั่งตากแอร์ในโรงพยาบาลควบคุมเครื่องมือเย็นๆโดยไร้ความรู้สึก ฉันอยากรู้มากเลยว่าทำไมแพทย์แผนจีนถึงได้ยิ่งใหญ่นัก ฉันเริ่มนับถือแพทย์แผนจีนแล้ว ที่ผ่านมาฉันได้เห็นความเทพของแพทย์แผนจีนมาตลอดแต่ไม่เคยถูกแพทย์แผนจีนตกได้เลยแต่ตอนนี้ฉันยอมให้แพทย์แผนจีนแล้วซูเย่ด้วยเขาเป็นหมอที่แท้จริงแพทย์แผนจีนคือการแพทย์ที่ดีที่สุดในโลก หมอแพทย์แผนจีนจงเจริญ เป็นเวลาอยู่ครู่หนึ่งที่ชาวเน็ตทั่วโลกทึ่งกับการกระทำของซูเย่ หมอคนหนึ่งเพื่อที่จะช่วยเหลือประเทศอื่นที่ไม่ใช่ของตนสู้กับโรคระบาดเต็มใจที่ลุยเข้าไปในต้นตอของเชื้อสุดแสนอันตราย ไม่ใช่ว่านี่ควรจะเป็นภาพแผ่นหลังที่งดงามที่สุดในโลกเลยหรือ ภายใต้ความเศร้าโศกของความรักไร้พรมแดนนี้กระแสความนิยมของซูเย่กับแพทย์แผนจีนบนทวิตเตอร์พุ่งทะยานขึ้นต่อไปกลายเป็นบุคคลสำคัญที่ผู้คนนับไม่ถ้วนต้องพูดถึง กระแสเช่นนี้แผ่ขยายไปแม้แต่ในประเทศจีน ชาวจีนในต่างแดนหลายคนเห็นคอมเมนต์และการพูดถึงเกี่ยวกับซูเย่บนทวิตเตอร์จึงได้นำไปโพสต์ลงเวยป๋อของจีนเพื่อให้ชาวจีนได้เห็นกัน ไม่นานนัก หัวข้อซูเย่ถล่มเทรนด์ทวิตเตอร์พุ่งไปเป็นอันดับหนึ่งของประเด็นร้อนบนเวยป๋อ ใช่แล้วนี่แหละแพทย์แผนจีนเสินหนงไม่กลัวพิษและลิ้มรสสมุนไพรทุกชนิดหลี่สือเจินเดินทางข้ามภูเขาข้ามแม่น้ำทั่วแผ่นดินเพื่อเขียนตำรานี่แหละคือแพทย์แผนจีน ความรักอันยิ่งใหญ่คืออะไรนี่แหละที่เรียกว่าความรักอันยิ่งใหญ่ ซูเย่แสดงให้โลกได้เห็นว่าแพทย์แผนจีนคืออะไรอีกครั้งเป็นการสาธิตว่าความรักอันยิ่งยิ่งและไร้พรมแดนคืออะไรนี่คือบุคคลต้นแบบของฉันนี่คือบุคคลที่ฉันชอบ มหาเทพสู้ระวังตัวด้วย ซูเย่เข้าสู่ป่าฝน หลังจากเดินมาได้สักพักเขาก็ถอดชุดกันเชื้อที่สวมอยู่ออก เพราะเขาไม่เกรงกลัวพิษชุดกันเชื้อจึงไร้ประโยชน์ไปโดยปริยาย สิ่งที่ซูเย่ตามหาคือสมุนไพรหลากชนิดที่จำเป็นสำหรับเหลียนฮัวชิงเวิร์นแคปซูลและยังต้องเติบโตในสภาพแวดล้อมท้องถิ่นหากไม่สามารถหาได้ก็ขอแค่สิ่งทดแทนกันก็พอ สรรพคุณของตัวยาสูตรนี้จะต้องดีกว่าแบบฉบับดั้งเดิมอย่างแน่นอน ถึงแม้ยังไม่อาจยืนยันได้ว่ามันจะรักษาโรคได้จริงหรือไม่ เพราะอย่างนั้นมีแต่ต้องลองเท่านั้นถึงจะรู้ สภาพแวดล้อมของป่าฝนชื้นแฉะเป็นอย่างยิ่งการสวมชุดกันเชื้อจะช่วยให้ร่างกายแห้งดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้สำรวจและรับรู้ถึงสิ่งรอบกายได้อย่างละเอียด และยังเป็นไปได้ว่าอาจจะพลาดสมุนไพรบางชนิดที่ซ่อนอยู่ด้วยเขาจึงทำได้เพียงถอดชุดออกเท่านั้น ตอนนี้เอง เพิ่งจะถอดชุดป้องกันเชื้อออกสายตาของซูเย่ก็พบเข้ากับสมุนไพรที่อยู่ไม่ไกล ผักคาวทอง ซูเย่เดินเข้าไปหาโดยไว นี่คือหนึ่งในสมุนไพรที่ใช้ในเหรียญหัวชิงเวินแคปซูลชอบโตอยู่ตามที่ชื้นแฉะ เขาขุดออกมาดู ซูเย่พบว่าผักคาวทองที่นี่เหมือนกับของจีนต่างกันเพียงหน้าตาโดยรวมเล็กน้อย ยิ่งไปกว่านั้น ผักคาวทองมักจะอยู่เป็นกลุ่มเมื่อโต พอกวาดสายตาดู ซูเย่พบว่าทั่วทั้งบริเวณนี้ปกคลุมไปด้วยผักคาวทองเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ โดยไม่ลังเล ซูเย่นำโทรศัพท์ออกมาระบุตำแหน่ง หลังจากบันทึกทั้งบริเวณของผักคาวทองแล้วก็เดินหน้าต่อ ออกเดินมาได้ครึ่งชั่วโมง ซูเย่เพิ่งพบเข้ากับสมุนไพรจำเป็นชนิดที่สองสะระแหน่ มีผักคาวทองถูกพบอยู่ตลอดทางเขาจดบันทึกตำแหน่งไว้เช่นกัน หาแบบนี้ช้าเกินไป หลังจากได้ตำแหน่งของสะระแหน่ซูเย่พึมพำกับตัวเองด้วยความเร็วนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเจอสมุนไพรทั้ง13ชนิด พลันเกิดความคิดหนึ่งขึ้นในหัว ช่วงเวลาต่อมา ซูเย่นั่งขัดสมาธิลงจากนั้นจึงส่งกายจิตออกจากร่าง กายจิตขยายใหญ่สูงขึ้นไปบนอากาศพุ่งตรงขึ้นไปบนผืนฟ้าจากนั้นขับพลังจิตออกมาปกคลุมทั่วพื้นที่ขนาด10 กิโลเมตรและเริ่มตรวจสอบข้อมูลจากพืชพันธุ์ที่อยู่ในบริเวณอย่างละเอียด ขณะเดียวกัน หนังสือ13เล่มลอยออกมาจากราชวังแห่งความทรงจำหน้ากระดาษของแต่ละเล่มมีรูปร่างหน้าตาและสรรพคุณทางการแพทย์ของสมุนไพรที่จำเป็นต้องใช้ ภายใต้การชี้นำและเปรียบเทียบของพลังจิต ซูเย่พบสมุนไพรสำคัญที่สุดชนิดหนึ่งอย่างว่องไว ฝีเท้าก้าวเดินออกมุ่งหน้าไปยังพื้นที่นั้นทันที เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 840 ในป่าฝนมีหญ้าเซียนระดับยอด เขามาถึงพื้นที่ที่สัมผัสได้อย่างว่องไวแน่นอนว่าซูเย่พบเข้ากับสมุนไพรสำคัญที่สุดเข้าจริงมันคือพิมเสน พิมเสนพบได้ทั่วไปในประเทศจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งยังมีการเพาะปลูกเฉพาะอีก ทว่าในอเมริกาใต้นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ต้องทราบด้วยว่าพิมเสนชอบอากาศร้อนความชื้นและสภาพแวดล้อมที่มีแดดยากนักที่จะหาได้ในป่าฝนคิดไม่ถึงเลยว่าจะพบในป่าแห่งนี้เข้าจริงๆ เขาเงยหน้ามองขึ้นไป บริเวณนี้มีแสงแดดเพียงพอเนื่องจากมีต้นไม้บางตาความชื้นของป่าฝนเองก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่พิมเสนชืบ ในเมื่อตรงนี้มีเยอะที่อื่นก็ต้องมีอีกแน่และน่าจะไม่น้อยด้วย ซูเย่เก็บบางส่วนขึ้นมาอย่างรวดเร็วพร้อมใช้โทรศัพท์เพื่อระบุตำแหน่งก่อนจะเดินหน้าต่อไป เมื่อเดินมาได้10 กิโลเมตรเขาก็หยุดลงใช้พลังจิตค้นหาเพิ่มเติม ทว่าเดินไปเดินมา ซูเย่กลับพบสมุนไพรอีกชนิดแทน มันคือรากมังกันคราม รากมังกันครามมีความสามารถในการปรับตัวสูงทนความเย็นชอบความอุ่นแม้จะกลัวน้ำขังแต่ก็ยังมีพื้นที่แห้งมากมายในป่าฝนซึ่งเหมาะที่จะให้รากมังกันครามโต มือเก็บบางส่วนโดยไวหลังจากบันทึกตำแหน่งซูเย่ก็ออกเดินต่อ เมื่อห่างออกมา10 กิโลเมตร ซูเย่นั่งลงทันทีและเริ่มถอดจิตออกจากร่าง ควบคุมพลังจิตให้ปกคลุมพื้นที่โดยรอบ10 กิโลเมตรสำรวจอย่างละเอียดและตามหาสมุนไพรที่ต้องการ ณ ฐานเขตพื้นที่รักษาโรคระบาด ภายในห้องประชุมขนาดเล็กตัวแทนแพทย์แผนโบราณ 21 คนนั่งรอบโต๊ะประชุมพบปะกันอย่างลับๆ ตอนนี้มีแค่พวกเรา 21 คนฉันจะเปิดใจคุยกันตรงไปตรงมา แพทย์มายาโบราณปาลกานั่งบนเก้าอี้เอ่ยบอกทุกคนอย่างเยือกเย็นการแข่งขันของแพทย์แผนโบราณยังไม่จบโรคระบาดนี้เป็นโอกาสเดียวของเรา ฉันเชื่อว่าพวกเราทุกคนมีความคิดเหมือนกันไม่อยากเห็นซูเย่กับประเทศจีนได้ยืนหยัดอย่างสง่างามใช่หรือไม่ 20 คนหันมองหน้ากันไม่มีใครออกเสียงก่อน อย่างที่ทุกคนได้เห็นหลังจากพวกเรามาถึงพื้นที่ระบาดผลงานของซูเย่เป็นที่ได้รับความสนใจจากทุกคนบนโลกถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราจะไม่มีที่ยืนในอนาคต ปาลกากล่าวต่อไม่ว่าจะเพื่อตัวเองหรือเพื่อแพทย์แผนโบราณที่พวกคุณเป็นตัวแทนเราทุกคนจำเป็นต้องพูดคุยกันอย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์ร่วมมือกันหาหนทาง ถูกต้อง ซาลาดินตอบรับ แม้เขาจะเห็นปลากาเป็นคู่แข่งมาโดยตลอดทว่าเมื่อต้องจัดการกับแพทย์แผนจีนและซูเย่พวกเขาก็จะอยู่ในเรือลำเดียวกัน พอเห็นว่ามีคนตกลง ทุกคนต่างพยักหน้าเห็นด้วย เป็นเรื่องจริง ไม่ว่าจะเป็นในเจนีวาหรือในพื้นที่ระบาดความสามารถของซูเย่ก็เก่งกาจเกินไปถึงขนาดที่ว่าพวกเขาไม่อาจต้านทานได้ ก่อนพบกับซูเย่แพทย์แผนโบราณคือความภาคภูมิใจของพวกเขาแต่หลังจากพบกับซูเย่ศักดิ์ศรีของพวกเขาถูกบดขยี้โดยซูเย่อย่างง่ายดาย สำคัญที่สุดคือพวกเขาไม่ใช่แค่เป็นตัวแทนของตนแต่เป็นตัวแทนของประเทศชาติ การถูกกดขี่โดยซูเย่เช่นนี้แน่นอนว่าพวกเขาไม่มีวันยอม ตอนนี้มาคุยกันตรงๆเมื่อเห็นปฏิกิริยาของทุกคนปาลกาทำเสียงขึงขังทันทีเรายังไม่มีใครที่พบหนทางรักษาในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นเราต้องคุยกันอย่างเปิดเผยร่วมมือกันปรึกษาหาทางรักษาโรคฉันมั่นใจว่าเราทำได้ ได้เลย มาเริ่มกันเถอะ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นเริ่มจากคุณก่อนช่วยบอกเราหน่อยว่าคุณมีวิธีรักษาสำหรับโรคระบาดอย่างไรบ้าง ลึกเข้าไปในป่าฝน ใช้เวลาไป3 ชั่วโมงเต็มในที่สุดซูเย่ก็พบสมุนไพร12 ชนิดขาดเพียงเหลียนเฉียว เหลียนเฉียวชอบแสงและมีความทนทานต่อความเป็นกรดระดับหนึ่ง อีกทั้งยังสามารถเติบโตได้ในดินทุกประเภทแค่ไม่รู้ว่ามีอยู่ในป่านี้หรือเปล่า ซูเย่เดินหน้าต่อไป เดินไปเดินมา หือ ระหว่างคำนวณระยะทางเตรียมพร้อมที่จะหยุดเพื่อใช้พลังจิตสำรวจซูเย่พลันสัมผัสได้ถึงพลังปราณหนาแน่นมาจากเบื้องหน้า ดูเหมือนว่าจะเป็นพลังปราณประหลาดที่รู้สึกได้เมื่อมาถึงที่นี่ บังเกิดความคิดในใจขึ้นมา ซูเย่เร่งฝีเท้าเคลื่อนไหวในทันที หลังจากเดินมาได้ประมาณ3 กิโลเมตรถึงบริเวณที่มีความชื้นแฉะมีแม่น้ำอันสงบอยู่ใกล้เคียงพื้นดินนั้นชื้นกว่าที่อื่นเป็นอย่างมาก เพราะมีต้นไม้อยู่ตามแม่น้ำเล็กน้อยที่แห่งนี้จึงยังมีแสงสว่างอยู่มาก วิวสวยดีน่าเสียดายที่กลิ่นเหม็นไปหน่อย เพียงเพิ่งมาถึงบริเวณนี้ก็มีกลิ่นเหม็นเน่ามากระทบเข้ากับใบหน้าเรียกได้ว่าเหม็นเกินกว่าจะทนไหว ซูเย่มองตรงไปเบื้องหน้า สายตาเห็นว่าบนพื้นประมาณ 4-5 เมตรจากแม่น้ำมีศพของงูเหลือมยักษ์ย้ายอยู่ งูเหลือมตัวนี้มีลำตัวหนาจนน่าสะพรึงอยู่ที่ครึ่งเมตรความยาวเกือบ50 เมตรได้ เวลานี้ ศพงูเหลือมยักษ์ย้ายถูกรุมล้อมไปด้วยฝูงนกอินทรีฮาปีซึ่งกำลังกัดกินซากของงูเหลือมและยังมีสัตว์อื่นอยู่มากมายซึ่งมองเห็นได้จากที่ไม่ไกล แต่ละตัวจ้องมองที่ศพของงูเหลือมยักษ์ย้ายด้วยสายตาเต็มไปด้วยความโลภต้องการเข้าไปขอส่วนแบ่ง ที่ไม่เหมือนกับสัตว์เหล่านี้ ซูเย่กวาดสายตาเขาถูกดึงดูดโดยของสองสิ่งทันที สิ่งแรกคือแปลงเหลียนเฉียวขนาดใหญ่หรือฟอร์ซีเทียในภาษาท้องถิ่นอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักและมีจำนวนมากมายมหาศาลจนน่าทึ่ง เจอแล้ว เมื่อพบเหลียนเฉียวซูเย่เป็นต้องประหลาดใจ เพราะตอนนี้สมุนไพรทั้ง13ชนิดสำหรับทำยาเหลียนหัวชิงเวินแคปซูลท้องถิ่นนั้นครบถ้วนและพร้อมแล้ว หลังจากบันทึกตำแหน่งไว้ ซูเย่ก็รีบหันหน้าไปหาอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนั้นเป็นสถานที่สุดประหลาดบนก้อนหินสีดำใกล้ซากของงูเหลือมยักษ์ย้ายมีรอยแยกเหมือนกับสายฟ้าฟาดที่พื้นของก้อนหินสีดำมีต้นหญ้าขนาดประมาณฝ่ามือส่องแสงแวววาวไปทั่วทั้งต้นเป็นหญ้าเซียนที่ดูสะดุดตาเป็นอย่างมาก รอยแยกมิติหญ้าเซียนระดับยอด ซูเย่ตกใจในสิ่งที่เห็น ครั้งนี้เขาแค่มาตามหาสมุนไพร แต่กลับเหนือความคาดหมายไม่เพียงแค่พบรอยแยกมิติทว่ายังพบหญ้าเซียนระดับยอดที่กำลังจะโตเต็มที่ แปลกมาก หลังจากจ้องมองหญ้าเซียนได้สักพักซูเย่ก็หันมามองสรรพสัตว์จำนวนมากรอบกายอีกที เขาพบว่าสัตว์เหล่านี้เมินเฉยต่อหญ้าเซียนระดับยอดที่กำลังเติบโตแต่กลับให้ความสนใจกับซากงูเหลือมยักษ์ย้ายมากกว่า ทันใดนั้นเอง ความรู้สึกที่สัมผัสได้ถึงอันตรายก็ผุดขึ้นมา แม้จะไม่ได้บีบหัวใจอย่างที่เคยเจอก่อนหน้าทว่าก็ยังทำให้หัวใจของซูเย่หนักหน่วงได้จนต้องให้ความสนใจ เขารีบซ่อนตัวกระตุ้นพลังจิตเพื่อสำรวจอย่างระมัดระวัง ผลคือ หลังจากตรวจสอบซ้ำอยู่หลายรอบซูเย่กลับต้องขมวดคิ้ว รอบข้างไร้ซึ่งบรรยากาศผิดปกติไร้ซึ่งผู้คนหรือสิ่งมีชีวิตที่เป็นภัยคุกคามต่อตัวเขา เพราะเหตุใดยานจึงได้เตือนกัน คิดได้เช่นนั้น ซูเย่ก้มหน้าลงมองไปยังศพงูเหลือมยักษ์ย้ายโดยไม่รู้ตัว หรือเป็นไปได้ว่าซากงูเหลือมนี้จะเป็นภัยต่อฉัน ขณะนี้ซูเย่เกิดความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งโดยฉับพลัน เชื้อ ยิ่งคิดเท่าไรก็ยิ่งมีความเป็นไปได้ ที่แห่งนี้ไร้ซึ่งอันตรายภัยคุกคามเพียงอย่างเดียวที่สามารถเตือนได้จึงมีแค่เชื้อเท่านั้น ในทันทีทันใด เขารีบหันหน้าไปหาฝูงนกอินทรีฮาปีและสัตว์โดยรอบ ตัดสินจากซากงูเหลือมยักษ์ย้ายที่ถูกจิกกัดงูเหลือมยักษ์ย้ายตัวนี้ตายอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานแล้วหนำซ้ำซากยังถูกกินไปเกือบครึ่งหนึ่ง หากเชื้อของโรคระบาดแพร่จากงูเหลือมยักษ์ย้ายจริง ดังนั้นวิธีแพร่ระบาดคงจะเป็นสัตว์ที่กินเนื้องูแล้วมากินน้ำต่อ เพื่อพิสูจน์ความคิดของตนซูเย่จึงสะบัดมือขวาออกไป พลังปราณพวยพุ่งพุ่งออกมาจากฝ่ามือเปลี่ยนรูปร่างและควบแน่นมืออีกข้างจับนกอินทรีฮาปีดึงมาตรงหน้า ชิ่ง ดาบพลังปราณแทงทะลุร่างของนกอินทรีฮาปีในพริบตาเดียวเลือดสีแดงสาดกระเซ็นไปทั่ว เนตรสวรรค์ทำงาน ซูเย่เอ่ยขึ้นมาอยู่ในใจ เขารีบเปิดใช้งานเนตรสวรรค์เพื่อตรวจสอบเลือดของนกอินทรีฮาปี ผลปรากฏว่าเห็นแสงพลังปราณบางอย่างเลือนรางอยู่ในเลือดของมันจุดแสงเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าไม่ได้เป็นเลือด เป็นเชื้อจริงด้วย ระหว่างมองจุดแสงในเลือดที่เคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่งซูเย่สูดลมหายใจเข้าลึกแล้วเอ่ยพึมพำการทำงานของเชื้อมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง จบประโยค มือก็ปล่อยนกอินทรีฮาปีทิ้ง ซูเย่ตรงเข้าไปและเริ่มตรวจสอบศพของงูเหลือมยักษ์ ดวงตามองผ่านเนตรสวรรค์ มันมีเชื้อกองอยู่แทบทุกมุมบนร่างของงูเหลือมยักษ์ย้ายแม้ว่ามันจะตายมาเป็นเวลานานแล้วทว่าเชื้อเหล่านี้ก็ยังคงมีชีวิตอยู่อย่างแข็งแรง งูเหลือมยักษ์ย้ายตัวนี้น่าจะเป็นต้นตอของโรคระบาด ซูเย่หน้านิ่วคิ้วขมวด ในใจตัดสินจากทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า งูเหลือมยักษ์ย้ายตัวนี้ย่อมต้องเป็นอสูรผู้พิทักษ์ย่าเซียนระดับยอดอย่างแน่นอนเป็นไปได้ว่าเนื่องจากงูเหลือมยักษ์ย้ายตัวนี้คอยเฝ้าที่นี่อยู่ ทว่าหินสีดำถัดจากหญ้าเซียนระดับยอดกลับเกิดรอยแยกมิติขึ้นมากระทันหันพลังปราณจึงรั่วไหลออกมาจากรอยแยกด้วยส่งผลให้เชื้อในตัวงูเหลือมยักษ์ย้ายกลายพันธุ์กลายเป็นโรคระบาดร้ายแรงทำได้กระทั่งดูดกลืนพลังปราณเล็กน้อย สาเหตุการตายของงูเหลือมยักษ์คงจะเกิดจากการเชื้อที่กลายพันธุ์กลืนกินพลังปราณจนแห้งเหือดถึงตาย หรือเป็นเพราะพลังปราณนะ ซูเย่ถอนหายใจ การรั่วไหลเพียงเล็กน้อยของพลังปราณในดินแดนภูผามหารที่สามารถก่อให้เกิดโรคระบาดได้อย่างใหญ่หลวง ยากที่จะบอกได้ว่าดินแดนภูผามหารที่นั้นดีหรือแย่ต่อโลก เนื้อของงูเหลือมยักษ์ย้ายตัวนี้ติดเชื้อไปแล้วแต่ทำไมสัตว์พวกนี้ถึงได้สนใจมันนัก ซูเย่มองสรรพสัตว์รอบข้างด้วยความสับสนเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาขบคิดไม่ตก สำหรับเรื่องการแพร่ระบาด คงเป็นเพราะเหล่าสรรพสัตว์จากในส่วนลึกของป่ากินเนื้อติดเชื้อของงูเหลือมยักษ์ย้ายจากนั้นจึงส่งต่อไปยังมนุษย์ หรืออาจจะเป็นใครสักคนที่กินเนื้อสัตว์ป่า ใช่แล้วแบบนี้เส้นทางการแพร่ระบาดก็จะสมบูรณ์ คิดได้เช่นนั้น ก่อนอื่นมาดูว่ายาได้ผลหรือไม่ ซูเย่ไม่ลังเลเดินออกมาด้านข้างโดยไว้ใช้พลังปราณต้มสมุนไพรทั้ง13ชนิดที่เก็บมาตลอดทางหลังจากต้มยาออกมาได้แล้วเขาก็จับนกอินทรีฮาปีมาอีก 2-3 ตัวป้อนยาที่ต้มให้กับพวกมัน กระตุ้นพลังจิตให้เจาะลงไปในร่างของนกอินทรีฮาปีเพื่อตรวจสอบ ด้วยน้ำต้มยาที่เข้าสู่ร่าง เชื้อในนกอินทรีฮาปีเริ่มตายกันเป็นวงกว้าง ไร้ซึ่งการต่อต้านเหมือนกับก่อนหน้านี้ถูกยับยั้งและกวาดล้างอย่างว่องไวไปโดยยา ท้ายที่สุด ไม่เหลือเชื้อแม้แต่เศษเสี้ยวเดียว ได้ผลจริงด้วย สู่เยิดนึกทึ่งไม่ได้ ความคิดของเขาถูกต้อง เหลียนหัวชิงเวินแคปซูลที่ทำจากสมุนไพรท้องถิ่นสามารถรักษาโรคระบาดได้จริง ต้องกลับไปเดี๋ยวนี้ ซูเย่ใช้วิชาควบคุมอสูรทันทีเขาควบคุมนกอินทรีฮาปีทั้งหมด สั่งพวกมันให้บินขึ้นสูง จากนั้นจึงสะบัดมือขวา พลังปราณกลายเป็นเปลวเพลิงห่อหุ้มทั้งร่างของงูเหลือมยักษ์ย้ายในชั่วพริบตาเผาซากของมันให้เป็นเถ้าถ่านพร้อมทั้งเผาทำลายเชื้อในร่างจนหมดจด หลังจากทำทั้งหมดนี้ซูเย่ก็ปะทุพลังปราณสุดน่าสะพรึงออกมาจากร่างทำลายล้างสรรพสัตว์ทุกตัวรอบข้างในทันที จากนั้นเผาทำลายเพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อ สายตาหันไปมองดูรอยแยกมิติบนหินสีดำต่อทันที แล้วซูเย่ก็เริ่มตรวจสอบ หลังจากยืนยันแล้วว่าไม่สามารถเข้าไปได้เขาจึงนำหยกปราณระดับสูงออกมาตั้งค่ายกลปิดผนึกรอบรอยแยกมิติปิดตายรอยแยกนี้โดยตรง โชคดีไม่น้อยเลย ย่าเซียนระดับยอดเพิ่งโตเต็มที่พอดีซูเย่หันหลังเตรียมกลับในทันที ทว่าเพียงไม่กี่ก้าวที่ออกเดิน เสียงการเคลื่อนไหวของพุ่มไม้ใบหญ้าก็ดังมาถึงหู มีคนอยู่ที่นี่